อะไร เฮ้ยนะ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
อะไรวะ
มันยืดไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย
ยืดๆ วะ
แหยงกินเม็ดโฟมเหรอ เอ้า สายมันยืดนะเมื่อกี้นี่ ยืดทึ่งเลยนะ แต่มันไม่กดแค่นั้นเอง ถ้ามันกดนี่ ไอ้ดาววัดสวนเลยนะเมื่อกี้นี่ อันนี้ว่ามันไม่กดนะ ไปแล้วมั้งดาว น่าจะไปแล้วล่ะ ดูจากละอาการ ขนาดนั่งเฝ้ายังเอาไม่อยู่เป็นไงล่ะ ดู ดู นั่นไง นี่ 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 ต้องจ้องอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าไม่มาแสดงว่าเป็นตัวที่หกแล้วดาวเอ้ยวันนี้ นั่นไง ว่าแล้วเชียว เฮ้ย วันนี้เขามาปล่อยปลาโดยเฉพาะ วันนี้ปลามันกินเขี้ยวนะ ฝนมันเจอฝนกินเขี้ยวปลาเนี่ย